จาก จังหวะเมื่อกี้มันเป็นช้าๆหน่อยแล้วกันนะครับผมเบรกๆกันสักนิดนึง ร้องได้ช่วยกัน ได้เดี๋ยวช่วย
เราอาจจะเคยเดินสวนกัน แค่เป็นวันที่มีใครเดินข้างเธอ อาจเป็นเพียงเสี้ยวนาทีที่มองไปแล้วไม่เจอ ว่ามีเธอยืนอยู่ใกล้กัน ถ้าวันนั้นฉันแค่เดินไม่ช้าลง หรือถ้าเธอไม่เคยเจอใครคนนั้น อาจบังเอิญได้มองตาและบังเอิญยิ้มให้กัน ฉันเพียงแค่เดินผ่านฉันไป มองเธอ รอได้ไหม รู้ไหมฉันรอเธอเหมือนกัน โอ้เธอ รอได้ไหม วันที่เวลาจะพาเราพบกัน อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เราได้เราไม่เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรัก คนที่ฉันรอ คำว่าสายไป ถ้าหัวใจเธอและฉันมันคงพอ เชื่อว่าตรงนั้นมีเธอและเธอเองก็เฝ้ารอ ฉันเองก็พร้อมเดินต่อไป ต้องอยาก มองเธอ รอได้ไหม รู้ไหมฉันรอเธอเหมือนกัน โอ้ เธอ รอได้ไหม วันที่เราจะพาเราพบกัน อาจมีสักวันที่เราเดินตรงเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉันตรงกับเธอ และในวันนั้นที่เราได้เราไม่เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน อาจมีสักวันที่เราเดินคงเวลา วันที่เข็มนาฬิกา
ช่วยหน่อยได้ไหมฮะ
และในวันนั้นที่เราได้หมุนเราไม่เจอ จะกอดเธอไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรักที่เราเดินต้องลา ใจที่ฉันนาฬิกาที่ฉันต้องกับเธอ และในวันนั้นที่เราได้หมุนเราไม่เจอ จะกอดเธอจะไม่ให้เธอจากไปไหน คนที่ฉันรอ
ขอบคุณครับ เวลานะครับผมเพลงประกอบละครจากช่องวัน
ละครชื่อว่าอะไรครับ
เวลากลางประเทศแม่
ทำการบ้านมา
ใช่ครับผมไปดูได้ไปดูได้ใน YouTube เหมือนเดิม
ขออีกเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้ดิ
เพลงอะไรครับเพลง
ไม่เพลงนี้ผมจะร้องคนเดียวด้วย
เอา
อ้าว
เต็มที่ ร้องไม่เป็นอยู่แล้วเพลงนี้
เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมรู้แล้วว่าเพลงนี้ไม่น่ามีใครร้องตามผมได้
อ่า
ผมเลยเตรียมมาร้องให้ทุกคนฟังไง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ร้องได้ปะไม่เซอร์ไพรส์ด้วย
เอาไม่เซอร์ไพรส์เลย
ทุกคนน่าจะร้องไม่ได้
เอา
แล้วชินจังเองก็
เฮ้ย
ชินจังก็ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้ด้วย
ก็ร้องไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว
ชินจังร้องไม่ได้เหมือนกัน
แล้วเตรียมมาทำไม
แต่ลองดูไงเป็นเพลงประกอบละครเหมือนกันนะครับผมจากช่องวันนะครับผมอีกสักเพลงแล้วกัน
ลองดู เดี๋ยว ขอฟังดูหน่อยว่า
ได้เผื่อจะชอบกันเราไปค้นหาใน YouTube ดูได้ คุ้นไหมคุ้นไหม ไม่คุ้น
เพลงพี่ทอมป่ะพี่ทอมร้องป่ะ
ได้ยินว่าเวลามันจะทำให้ใจของคนเปลี่ยนไป ขึ้นอยู่กับสิ่งไหนว่าเวลาผ่านไปไม่นานก็ลืม ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตลอดไป ความทรงจำมันไม่ค่อยชัดเท่าไร วันนี้ก็เริ่มจางหายภาพค่อยๆเลือน แต่ที่รู้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจจนไม่รู้ ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นไม่เคยเปลี่ยนเล
เคยฟัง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 
ย แล้วเธอล่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม แล้วเธอล่ะตอนนี้คิดถึงฉันอยู่ไหม วันเวลาเปลี่ยนใจเธอนั้นหรือเปล่าเธอยังเป็นคนเดิมใช่ไหม ไม่รู้วันนี้ว่าใจของฉันจะเป็นของใคร แต่ใจฉันยังเป็นของเธอ
Yeah.
โลกก็ยังคงหมุนนาฬิกาก็ยังไม่เคยหยุดเดิน แต่ว่าโลกของฉันมันหยุดหมุนตั้งแต่ได้พบเธอแล้ว ไม่มีสิ่งที่ได้มาเติมผ่านไป
เคยฟังไหม
ฉันนั้นไม่ต้องการจะเสียเธอไป นี่ก็ค่อยๆหายภาพค่อยๆเลือนแต่ที่รู้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจทำไมไม่รู้ ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย แล้วเธอล่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม แล้วเธอล่ะตอนนี้คิดถึงฉันอยู่ไหม วันเวลาเปลี่ยนใจเธอแล้วหรือเปล่า เธอยังเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม ไม่รู้วันนี้ว่าใจเธอนั้นไปเป็นของใคร แต่ใจฉันยังเป็นของเธอ
จะจบแล้วนะ
ในวันนี้ สิ่งหนึ่งไม่เคยลบเลือนจากใจทำไมไม่รู้ ความรักที่ฉันมีให้เธอนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย แต่แล้วเธอล่ะยังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่ไหม แล้วเธอล่ะตอนนี้คิดถึงฉันอยู่ไหม วันเวลาเปลี่ยนใจเธอแล้วหรือเปล่า เธอยังเป็นคนเดิมใช่ไหม ไม่รู้วันนี้ว่าใจเธอนั้นไม่เป็นของใคร แต่ใจฉันยังเป็นของเธอ ใจฉันยังเป็นของเธอ แต่ใจฉันยังเป็นของเธอ